วันเสาร์ 9 โมงแล้ว ถนน ขาเข้าขาออก ลื่นไหลมากเลย เลี้ยวก่อน โอ้ย ไม่ได้เดิน มาหลายวันมากเลย จะตกคลองหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะไม่ได้ซ้อมเด็กเลยไม่ได้เดิน จะปั้นดาวรุ่ง ก็ไม่ได้ซ้อมต่อเนื่อง ถ้าได้ซ้อมต่อเนื่องทำไมมันจะเป็นดาวรุ่งไม่ได้ โอ้ เอาละเว้ยรอดละ รอดแล้วไม่ตกแล้วคลอง เดี๋ยวเข้า อีกไม่นานก็ถึงโอเคโอเค